เมื่อปีศาจแห่งความกลัวต้องการล้างบางเผ่าพันธุ์มนุษย์ทำให้เขาต้องทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องโลกก่อนที่ทุกอย่างจะสายเกินไป สวัสดีครับ พบกับช่องป้ายหนังStudio วันนี้ผมจะมาสปอยหนังเรื่อง Green Lantern ก่อนจะไปรับชมกัน ผมขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องป้ายหนัง และถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันครับ Green Lantern คือหน่วยงานพิทักษ์จักรวาล พวกเขาใช้พลังความมุ่งมั่น ปกป้องสิ่งมีชีวิตให้พ้นจากภัยอันตราย และศัตรูตัวร้ายที่เป็นภัยต่อ Green Lantern คือพาราแลกผู้ใช้พลังความกลัว มันฆ่าทุกสิ่งที่ขวางหน้าเพื่อดูดกลืนพลัง สุดยอดนักรบอย่างอาบินเซอร์ จึงทำการขังพาราแลกไว้บนดาวไลอัส ดาวเคราะห์ที่หายสาบสูญ แต่แล้วได้มียานสำรวจลำหนึ่งเกิดขัดข้องตกลงมาที่นี่ ขณะกำลังเดินสำรวจ พวกเขาได้ตกลงไปในหลุมลึก ซึ่งเป็นที่คุมขังพาราแลก พาราแลกจึงสัมผัสได้ถึงความกลัว จึงดูดกลืนพลังของทั้งสามจนเสียชีวิตทำให้มันแข็งแกร่งจนสามารถทำลายคุกมรกตแล้วหนีออกมาณศูนย์ทดสอบเครื่องบินเฟอร์ลิสแอร์ฮาวพระเอกของเรื่องได้มาดูพ่อของเขาทดสอบเครื่องบินเซเบอร์วันฝ่ายช่างจึงแจ้งมาตินว่าเราพบความผิดปกติของเครื่องยนต์ เขาจึงตอบกลับไปแค่เครื่องยนต์ผิดปกติเซเบอร์ยังขึ้นบินได้คาวจึงถามมาตินว่าเครื่องพร้อมบินแล้วใช่ไหม เราเช็คทุกอย่างแล้วไม่มีปัญหาอะไร ระหว่างรอทดสอบฮาวจึงไปเล่นกับแครอลซึ่งเธอคือลูกสาวของคาวส่วนเฮกเตอร์คือลูกชายของสวแฮมมอนด์เมื่อถึงเวลาทดสอบมาตินจึงแจ้งหอบังคับการบินเพื่อขอขึ้นบินเซเบอร์วันหอบังคับการบินจึงอนุญาตให้เขานำเครื่องขึ้นบินได้ขณะที่มาตินกำลังขับเซเบอร์ไปตามรันเวย์ฮาวจึงโบกมือให้พ่อด้วยความตื่นเต้นเขาจึงหันมายิ้มให้ลูกชายแต่ทว่าเครื่องบินก็ได้ระเบิดอย่างรุนแรงสร้างความตกใจให้กับทุกคนเป็นอย่างมากเซเบอร์ได้สูญเสียการควบคุมมาตินจึงพยายามบังคับเครื่องเพื่อหาจุดลงจอดที่ปลอดภัยจนสามารถลงจอดได้สำเร็จฮาวจึงวิ่งไปดูพ่อด้วยความเป็นห่วงขณะที่มาตินกำลังหนีออกมาเครื่องบินก็ได้ระเบิดอีกครั้งทำให้เขาเสียชีวิตในทันทีฮาวรู้สึกเสียใจเป็นอย่างมากที่สูญเสียพ่อในวันนั้น ณอวกาศ อาบินเซอร์กำลังเดินทางไปช่วยแฟนทาร่าแต่ซิเนโตรก็ได้แจ้งข่าวร้ายแฟนทาร่าถูกฆ่าตายแล้วส่วนคนอื่นๆได้ถูกพลังความกลัวฆ่าชีวิตจนสิ้นซึ่งแหวนพลังได้เตือนถึงภัยอันตรายเขาถูกพาราแลกโจมตียังไม่ทันตั้งตัวอาบินเซอร์จึงตอบโต้กลับแต่ก็ไม่สามารถสู้ได้และเป็นฝ่ายที่ถูกโจมตีจนบาดเจ็บสาหัสอาบินเซอร์จึงหนีขึ้นยานฉุกเฉินเพื่อเดินทางไปดาวเคราะห์ที่อยู่ใกล้ที่สุดเขาได้แจ้งข่าวถึงกรีนแลนเทิร์นพาราแลกได้กลับมาแล้ว หลายปีผ่านไปฮาวได้เติบโตเป็นหนุ่มและเป็นนักบินเหมือนอย่างพ่อแต่เขามีนิสัยเจ้าชู้และขาดความรับผิดชอบแม้แต่วันนี้มีการทดสอบเครื่องบินรุ่นใหม่เขาก็ยังตื่นสายฮาวจึงรีบแต่งตัวแล้วซิ่งรถไปทำงานเมื่อมาถึงก็รีบเปลี่ยนชุดทันทีแคลอจึงต่อว่าฮาวที่มาสายเพราะการทดสอบในวันนี้มันสำคัญมากขนาดเธอซ้อมมา1 สัปดาห์ยังถูกยิงตกทุกรอบ ส่วนคาวได้อธิบายความสามารถของเซเบอร์ให้ผบ.กองทัพฟังมันเป็นเครื่องบินไร้คนขับที่บินได้เร็วมากและโจมตีได้อย่างแม่นยำแฮมมอนจึงพูดเสริมว่าท่านผบ.จะได้เห็นสถานการณ์ต่อสู้จำลองสุดยอดนักบิน2คนสู้กับเซเบอร์2ลำทอมจึงให้สัญญาณฮาวกับแคลอให้เริ่มทำการทดสอบด้วยความเร็วและความอัจฉริยะของเซเบอร์ไม่ว่าพวกเขาจะบินหนีไปทางไหนมันก็บินตามไปได้ทุกที่ซึ่งแคลอพยายามสลัดออกจากเซเบอร์แต่เธอก็ถูกล็อกเป้าแล้วโดนยิงจนร่วงไปคาวจึงพูดว่าต่อให้ฮาวบินเก่งแค่ไหนก็ไม่มีวันเอาชนะเซเบอร์ได้เขาจึงบินตรงขึ้นไปด้วยความเร็วสูงสุดที่ระดับความสูงเกิน 5,000 ฟีตคาวจึงสั่งให้ลดเพดานบินลงเพราะไม่อย่างนั้นเครื่องยนต์ของเขากับเซเบอร์จะดับทันทีแต่ฮาวก็ไม่สนใจคำเตือนใดๆเพราะเป้าหมายของเขาคือต้องชนะเมื่อบินขึ้นไปจนถึงขีดจำกัดเครื่องบินทั้ง3ลำได้ตกลงมาอย่างรวดเร็วฮาวจึงใช้โอกาสนี้จัดการเซเบอร์ได้สำเร็จผบ.จึงพูดว่าคนของคุณจริงจังกับการทดสอบมากทำให้ผมได้เห็นข้อจำกัดของเซเบอร์ทอมจึงสั่งเขาให้ใช้ปีกสำรองพยุงเครื่องลงจอดแต่ทว่าเหตุการณ์ในวันนั้นก็ได้แวบเข้ามาทำให้ฮาวสติหลุดจนคุมเครื่องไม่อยู่ทอมจึงบอกเขาให้ดีดตัวก่อนที่เครื่องจะตกถึงพื้นเมื่อได้สติฮาวจึงดีดตัวออกจากเครื่องทำให้รอดตายอย่างหวุดหวิด แครอจึงต่อว่าเขาที่ฝ่าฝืนคำสั่งการบินทำให้บริษัทไม่ได้เซ็นสัญญากับกองทัพฮาวจึงอธิบายเหตุผลที่ทำแบบนั้นเพราะเขาคิดว่ากำลังอยู่ในสถานการณ์จริงเลยทำทุกทางเพื่อเอาชนะบ๊อบจึงพูดเตือนสตินายควรแสดงให้ผบ.เห็นศักยภาพของเซเบอร์ไม่ใช่ทำตามอารมณ์จนตัวเองเกือบตายฮาวจึงหมดความอดทนและไล่ฮาวออกจากบริษัทแต่แครอก็ได้ช่วยไว้เขาจึงถูกสั่งพักงานชั่วคราวพอเห็นกับความสัมพันธ์ที่ทั้งสองเคยมี ส่วนยานของอาบินเซอร์ได้ตกลงมาที่โลกเขาจึงให้แหวนพลังทำการคัดสรรฮีโร่คนใหม่ซึ่งผู้ที่ถูกเลือกต้องไร้ซึ่งความกลัว ฮาวจึงแวะมาที่บ้านเพื่อร่วมงานวันเกิดของหลานชายส่วนแจ็คพี่ชายคนโตกำลังดูข่าวของเขาในทีวีซึ่งข่าวรายงานว่าเครื่องบินของฮาวจอร์แดนเกิดขัดข้องขณะทดสอบทำให้เครื่องตกกลางทะเลทรายแต่ตอนนี้ได้รับรายงานจากเฟอร์ลิสแอร์ฮาวจอร์แดนปลอดภัยแล้วแจ็คจึงพูดว่านายอยากเป็นนักบินเหมือนพ่อและต้องตายเหมือนพ่อใช่ไหมข่าวบอกฉันว่าที่เครื่องบินตกเพราะนายบินเกินลิมิตของเครื่องนี่เป็นงานของฉันพี่ไม่ต้องมายุ่งครั้งก่อนแกก็พูดแบบนี้เมื่อไหร่จะเลิกทำตัวให้เป็นห่วงสักทีเจสันสุขสันต์วันเกิดหลานรักผมกลัวมากเลยครับนึกว่าจะเสียอาไปแล้วอาอยากให้หลานเชื่อมั่นในตัวเองเหมือนอย่างที่อาเชื่อหากเรามีจิตใจที่มุ่งมั่นไม่มีอะไรที่เราทำไม่ได้และด้วยเหตุผลนี้แหวนพลังจึงเลือกเขาทำให้ฮาวสัมผัสได้ถึงบางสิ่งที่ยิ่งใหญ่ขณะกำลังขึ้นรถวงกลมสีเขียวก็ได้ล้อมตัวเขาไว้แหวนพลังจึงพาฮาวไปพบอาบินเซอร์เมื่อมาถึงเขาได้พบอาบินเซอร์นอนบาดเจ็บอยู่จึงรีบนำตัวขึ้นฝั่งเพื่อพาไปโรงพยาบาลเขาจึงพูดกับฮาวแหวนพลังได้เลือกเจ้าแล้วจงกล่าวคำปฏิญาณต่อหน้าแลนเทิร์นเมื่อพูดจบอาบินเซอร์ก็ได้เสียชีวิตทันทีฮาวจึงโทรหาทอมให้มารับเมื่อมาถึงเขาได้ถามถึงนักบินต่างดาวนักบินต่างดาวตายแล้วก่อนตายเขาได้มอบแหวนวงนี้ให้แต่ดูเหมือนว่าหน่วยงานรัฐบาลจะล่วงรู้ว่ามียานต่างดาวตกลงมาที่โลกพวกเขาจึงรีบหนีออกจากที่นั่นเพราะไม่อยากเดือดร้อน ซินเนโตรจึงแจ้งการเดียนให้ทราบพาราแลกได้ฆ่าอาบินเซอร์ตายแล้วเขาจึงขออนุญาตพานักรบฝีมือดีไปจัดการพาราแลกเพื่อล้างแค้นให้อาบินเซอร์ ส่วนเฮกเตอร์เขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านสิ่งมีชีวิตต่างดาวเจ้าหน้าที่ชุดดำจึงพาตัวเฮกเตอร์ไปที่ศูนย์วิจัยลับซึ่งที่นี่มีระบบคุ้มกันอย่างแน่นหนาเขาได้พบกับเจ้าหน้าที่อแมนดาวอลเลอร์เธอจึงพาเฮกเตอร์ไปที่ห้องแลบเขาจึงถามอแมนดานั่นคือมนุษย์ต่างดาวใช่ไหมนั่นคือมนุษย์ต่างดาวเราพบยานของเขาตกอยู่นอกชายฝั่งเมื่อคืนนี้เราอยากให้คุณช่วยตรวจร่างกายของเขาอย่างละเอียดและส่งผลตรวจให้เรา ส่วนฮาวได้ลองทำตามที่อาบินเซอร์บอก เขายื่นแหวนไปที่แลนเทิร์นทำให้แสงสีเขียวเปล่งประกายออกมา ดวงตาของเขาเปลี่ยนเป็นสีเขียว ฮาวจึงกล่าวคำปฏิญาณว่า ความชั่วร้ายไม่อาจคลาดสายตาของเขา ด้วยพลังแห่งความมุ่งมั่น ความชั่วร้ายจงสยบต่อแลนเทิร์น ขณะที่เฮกเตอร์กำลังตรวจร่างของอาบินเซอร์ เขาบังเอิญสัมผัสโดน DNA ของพาราแลกเข้า เฮกเตอร์ได้ส่งผลตรวจให้อแมนดา โดยไม่ได้แจ้งเธอว่าสัมผัส DNA ของต่างดาว อแมนดาจึงกำชับเขาให้เก็บเรื่องนี้เป็นความลับ ส่วนฮาวได้ชวนแครอไปดื่มเบียร์ที่บาร์ พวกเขาได้เต้นเพลงโปรดด้วยกันจนบรรยากาศพาไป แครอจึงพูดว่าเธอตรวจบันทึกการบินแล้ว เครื่องบินไม่ได้ขัดข้อง วันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฮาวไม่ขอพูดถึงเรื่องนี้ แล้วได้ขอตัวกลับก่อน ขณะไขกุญแจรถ เขาถูกกลุ่มชายฉกรรจ์รุมทำร้าย ฮาวจึงตอบโต้กลับ แต่ก็ไม่สามารถสู้ได้ และคนที่ทำร้ายก็คือพนักงานที่ถูกเฟอร์ลิสแอร์ปลดออก เบนจึงพูดว่าแกทำให้พวกเราถูกบริษัทเลิกจ้าง เพราะไม่ได้เซ็นสัญญากับกองทัพ ส่วนเขาที่ยังอยู่ได้ทุกวันนี้ก็เพราะอาศัยชื่อเสียงของพ่อ ไม่อย่างนั้นเขาก็ไม่มีค่าอะไรทำให้ฮาวรู้สึกโกรธมาก จึงขว้างบางอย่างใส่พวกบ๊อบ แต่พลังของแหวนกลับทำให้พวกเขาได้รับบาดเจ็บสาหัส แหวนพลังได้เปล่งแสงออกมา มันได้พาเขาเดินทางข้ามจักรวาลไปยังดาวเคราะห์ OR ฮาวจึงถูกตรวจร่างกายอย่างละเอียด และได้แปลงร่างเป็นกรีนแลนเทิร์นมนุษย์ปลาจึงแนะนำตัวกับฮาวข้าชื่อโทมาลีเป็นครูฝึกของเจ้า ส่วนที่นี่คือดาว OR นักรบของเราอาศัยอยู่ที่นี่ ข้าจะพาไปดูเมืองของเรา และสิ่งแรกที่เจ้าต้องเรียนรู้คือการบิน โทมาลีจึงบินให้ดูเป็นตัวอย่าง และบอกเขาให้บินตามมา ฮาวจึงบินตามไปทำให้เห็นสิ่งมีชีวิตมากมายบนดาวดวงนี้ เขาจึงถามโทมาลีแสงสีเขียวนั่นคืออะไร นั่นคือพลังแห่งความมุ่งมั่น มันให้พลังชุดกับแหวนของเจ้า ความมุ่งมั่นทำให้เราแข็งแกร่งซีเนสโตรจึงเรียกกรีนแลนเทิร์นมาประชุมเพื่อแจ้งข่าวพันละแหลกศัตรูตนนี้ใช้พลังความกลัวเป็นอาวุธ มันฆ่านักรบของเราไป4 นาย แม้แต่อาบินเซอร์ผู้เป็นตำนานก็ยังพ่ายแพ้ ข้าจะพานักรบของเราไปจัดการมันให้สิ้นซาก โทมาลีจึงสาธิตการใช้แหวนพลังให้ดู ซึ่งขีดจำกัดของแหวนขึ้นอยู่กับจินตนาการของผู้ใช้ ฮาวจึงเพ่งสมาธิไปที่แหวนเพื่อฝึกควบคุมพลัง แต่แหวนพลังก็ได้เตือนถึงภัยอันตราย ฮาวได้ถูกโจมตีเข้าอย่างจัง ซึ่งเป็นฝีมือของคิโลวอก โทมาลีจึงแนะนำคิโลวอกให้รู้จัก และยังบอกด้วยว่าเขาคือครูฝึกอีกคน คิโลวอกจึงโจมตีฮาวอย่างต่อเนื่อง เพื่อฝึกรับมือกับศัตรู เขาจึงตั้งรับการโจมตีแต่สุดท้ายฮาวก็พ่ายแพ้อย่างราบคาบและบทเรียนสุดท้ายคือแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์เขาจะต้องเอาตัวรอดให้ได้หากถูกดวงอาทิตย์ดูดเข้าไปซิเนโตรจึงเข้ามาสอนฮานด้วยตัวเองเพราะอยากรู้ทำไมอาบินเซอร์ถึงเลือกเขาแต่ซิเนโตรก็สัมผัสได้ถึงความกลัวเขาจึงตอบกลับไปผมไม่ได้กลัวอย่างที่คุณคิดถ้าอย่างนั้นก็พิสูจน์สิว่าเจ้าไม่กลัวทั้งสองจึงต่อสู้กันอย่างดุเดือดแต่ฮาวก็ไม่สามารถทำอะไรได้และเป็นฝ่ายที่ถูกโจมตีเขาพยายามตอบโต้กลับแต่ก็พ่ายแพ้อย่างราบคาบเพราะความกลัวทำให้ฮาวไม่กล้าสู้ซิเนโตรรู้สึกผิดหวังเป็นอย่างมากที่อาบินเซอร์เลือกเขาเป็นผู้สืบทอดแหวนพลังฮาวจึงพูดกับโทมาลีแหวนพลังเลือกคนผิดแล้วแหวนพลังไม่เคยเลือกผิดมันเลือกเจ้าเพราะเห็นอะไรบางอย่าง ขณะที่เฮกเตอร์กำลังสอนหนังสืออยู่นั้นพาราแลกได้มอบพลังให้เขาที่สามารถอ่านจิตคนได้ทำให้ได้ยินเสียงนักเรียนที่แอบนินทาเขาจึงสั่งสอนเด็กปากแจ๋วคนนั้นที่อยากลองดีเฮกเตอร์จึงทำการตรวจเลือดตัวเองก็พบว่า DNA ของต่างดาวได้ทำลายเม็ดเลือดแดงบางส่วนไปแล้ว แฮมมอนจึงเรียกเฮกเตอร์มาพบเขาจึงถามพ่อเรียกผมมามีธุระอะไรพ่ออยากขอบคุณลูกที่ช่วยตรวจร่างมนุษย์ต่างดาวให้เพราะผลการตรวจนั่นมันสำคัญกับพ่อมากผมนึกแล้วพ่อต้องอยู่เบื้องหลังเรื่องนี้มีนักวิทย์อีกหลายคนที่เก่งกว่าผมควรได้รับโอกาสแต่แฮมมอนก็ไม่สนใจคำพูดของเขา ส่วนแครอลกับพ่อได้จัดงานฉลองยิ่งใหญ่เพราะบริษัทได้เซ็นสัญญากับกองทัพแล้วฮาวจึงถามแครอลทำไมกองทัพอากาศถึงยอมเซ็นสัญญากับเราเธอพูดกับผบ.ว่าที่ฮาวเอาชนะเซเบอร์ได้เพราะเขาทำผิดกติกาส่วนข้อจำกัดของเซเบอร์เราได้เพิ่มเพดานบินให้แล้วผบ.เลยยอมเซ็นสัญญาแฮมมอนจึงเชิญแครอลขึ้นมาบนเวทีเขาได้กล่าวขอบคุณเธอที่ช่วยทำให้บริษัทประสบความสำเร็จฮาวกับแครอลเก่งเหมือนพ่อไม่มีผิดต่างจากเฮกเตอร์ลูกชายของผมที่ไม่เอาไหนเฮกเตอร์จึงแสดงความยินดีกับแครอลที่ธุรกิจของเธอประสบความสำเร็จแล้วได้เล่าเรื่องมนุษย์ต่างดาวให้ฟังเมื่อแฮมมอนได้ยินเรื่องมนุษย์ต่างดาวเขาจึงหาว่าเฮกเตอร์เอาเรื่องต่างดาวจากนิยายมาโม้ให้เพื่อนฟังอีกแล้วทำให้เขาโกรธพ่อเป็นอย่างมากที่พูดแบบนั้นต่อหน้าแครอลขณะที่แฮมมอนกำลังโบกมือลาแขกในงานเฮกเตอร์ก็ได้คิดแผนชั่วร้ายที่จะฆ่าพ่อตัวเองเขาจึงใช้พลังบังคับก๊อกวายให้พุ่งโดนใบพัดทำให้เฮลิคอปเตอร์เสียการควบคุมแขกในงานจึงวิ่งหนีตายเอาตัวรอดแครอลจึงพาพ่อหนีแต่ก็ถูกชนล้มทั้งคู่และเฮลิคอปเตอร์ก็ได้พุ่งเข้าหาพวกเขาแต่ฮาวก็เข้ามาช่วยไว้ทันยังไม่ทันได้หายใจเวทีก็ได้ถล่มลงมาเขาเลยใช้บาเรียคุมร่างเธอไว้ ส่วนแฮมมอนด์กับนักบินได้ลงจอดอย่างปลอดภัยฮาวจึงอุ้มร่างแครอออกมาและให้พ่อของเธอดูแลต่อไป ด้านเฮกเตอร์รู้สึกโกรธมากที่ฆ่าพ่อไม่สำเร็จทำให้อาการของเขากำเริบจนหน้าตาเปลี่ยนไปอย่างน่ากลัวพาราแลกจึงสั่งเฮกเตอร์ให้ฆ่ากรีนแลนเทิร์นเพราะมันคือศัตรูของพวกเรา หลังจากเหตุการณ์เมื่อคืนทอมจึงขอให้ฮาวช่วยแปลงร่างให้ดูอีกครั้งเขาจึงแปลงร่างเป็นกรีนแลนเทิร์นแล้วเล่าให้ทอมฟังว่าพลังทั้งหมดมาจากแหวนวงนี้มันสามารถสร้างได้ทุกสิ่งตามจินตนาการของผู้ใช้ ฮาวจึงแวะมาหาแครอเธอจึงกล่าวขอบคุณที่ช่วยชีวิตไว้เมื่อคืนก่อนถึงแม้ฮาวจะสวมหน้ากากไว้แต่เธอก็ยังจำได้ฮาวจึงเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังเธอจึงถามว่าพลังของแหวนทำอะไรได้บ้างผมทำได้ทุกอย่างที่ต้องการหรือจะเสกสร้อยคอให้คุณสักเส้นก็ทำได้เมื่อบอกลาแครอเสร็จแล้วเขาจึงบินออกจากที่นั่นแต่กลับมีใครบางคนกำลังจับตาดูพวกเขาที่แท้คือเฮกเตอร์เฮกเตอร์จึงทำการตรวจเลือดอีกครั้งปรากฏว่า DNA ต่างดาวได้กระจายไปทั่วร่างกายแล้วอแมนดาจึงมาพบเขาที่ห้องแลบเพื่อพาตัวไปรักษาเมื่อเธอสัมผัสตัวทำให้เฮกเตอร์รู้อดีตของอแมนดาเธอเคยแต่งงานมีครอบครัวแต่ทุกคนเสียชีวิตหมดแล้วเมื่อแฮมมอนด์เห็นสภาพลูกชายที่เปลี่ยนไปทำให้เขารู้สึกผิดอย่างมากอแมนดาบอกว่าเพราะเขาสัมผัส DNA ของต่างดาวเลยกลายเป็นแบบนี้พ่อจะทำให้ลูกกลับมาเป็นปกติให้ได้พ่อไม่ต้องรู้สึกผิดหรอกครับพอผมรู้สึกดีมากๆหมอจึงฉีดยาสลบให้เขาเพื่อระงับอาการคลุ้มคลั่งเมื่อได้สติอแมนดาจึงสั่งหมอให้ฉีดยาสลบอีกเข็มแต่เฮกเตอร์ก็ได้จัดการหมอจนเสียชีวิตและปลดล็อกตัวเองออกจากเตียงพวกเขาจึงวิ่งหนีออกมาแต่ก็ถูกเฮกเตอร์ขัดขวางอแมนดาได้ถูกฟาดกับกระจกอย่างแรงเขาจับแฮมมอนด์นอนลงบนเตียงเพื่อที่จะเปลี่ยนพ่อให้เป็นเหมือนเขาแต่ฮาวได้เข้ามาหยุดเฮกเตอร์ไว้ทันและช่วยอแมนดาลงมาอย่างปลอดภัยเขาจึงตอบโต้กลับแต่ก็ไม่สามารถสู้ได้และเป็นฝ่ายที่ถูกโจมตีฮาวจึงเข้าไปช่วยสวแฮมมอนด์แต่ก็พลาดท่าโดนโจมตีจนบาดเจ็บเฮกเตอร์จึงหันมาจัดการพ่อจับเขาเผาไฟจนตายคาที่เขาจึงอ่านจิตของฮาวทำให้รู้ว่าได้รับพลังจากอาบินเซอร์เฮกเตอร์เลยพูดตัดพ้อทำไมแกได้เป็นฮีโร่ส่วนฉันกลับเป็นตัวร้ายฮาวจึงอ่านจิตของเขาทำให้รู้ว่าได้รับพลังจากพาราแลกมันจึงพูดกับฮาวว่าแหวนที่เขาสวมนั้นเจ้าของเดิมเคยขังข้าไว้เจ้าจะมีชะตากรรมแบบเดียวกับมันโลกของเจ้าจะถูกทำลายแล้วเฮกเตอร์ก็กระเด็นหายไป ฮาวจึงเล่าเรื่องเฮกเตอร์ให้ทุกคนฟัง เขาเป็นพวกเดียวกับพาราแลกคนที่ฆ่าอาบินเซอร์ มันขู่ว่าจะฆ่าคนที่ผมรักและทำลายโลกใบนี้ ตอนนี้มีแต่คุณเท่านั้นที่ช่วยโลกใบนี้ได้ ผมทำไม่ได้หรอกแครอเพราะคุณสมบัติของการเป็นแลนเทิร์นคือต้องไม่กลัว แต่ผมกลัว แหวนพลังรู้ว่าคุณกลัว แต่มันเลือกคุณเพราะเห็นอะไรบางอย่าง เพื่อเอาชนะความกลัว ซิเนโตรจึงพานักรบกรีนแลนเทิร์นไปสู้กับพาราแลกแต่พลังความกลัวแข็งแกร่งมากทำให้พลังความมุ่งมั่นไม่สามารถเอาชนะได้ เหล่านักรบต่างรู้สึกหวาดกลัว จึงถูกพาราแลกดูดกลืนพลังจนตาย เขาจึงรายงานกราเดียน นักรบของเราถูกพาราแลกฆ่าตายจนหมดข้าไม่เคยเห็นศัตรูตนไหน แข็งแกร่งขนาดนี้ ท่านต้องบอกข้ามา มันคือใครกันแน่ นานมาแล้ว พวกเราปฏิญาณจะใช้พลังแห่งความมุ่งมั่นพลังเดียว แต่เวลาผ่านไป พลังของเราเริ่มเหลือน้อย พวกเราจึงหารือกันว่าจะใช้พลังอีกแหล่งหนึ่งคือพลังแห่งความกลัวที่เคยปฏิญาณไว้จะไม่ใช้มันเด็ดขาด แต่แล้วก็มีการเดียนคนหนึ่งอยากพิสูจน์ว่าควบคุมพลังได้ เขาจึงเข้าไปในดินแดนต้องห้าม พลังแห่งความกลัวได้ดูดกลืนจิตวิญญาณของการเดียน เปลี่ยนเขาให้เป็นพาราแลกเพื่อความปลอดภัยของทุกคน อาบินเซอร์จึงขังเขาไว้บนดาวไลอาร์ตถ้าอย่างนั้นต้องใช้พลังความกลัวสู้กับความกลัว เป็นวิธีเดียวที่เราจะชนะ ฮาวจึงบินไปหากาเดียนเพื่อขอความช่วยเหลือ ข้ามาที่นี่เพื่อขอให้พวกท่านช่วย เพราะโลกของเขากำลังจะถูกทำลาย ฮาวจอแดน ข้าได้ประเมินสถานการณ์แล้ว หากช่วยโลกของเจ้ามีโอกาสน้อยมากที่จะชนะ และข้าก็ไม่อยากเสียใครไปอีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นข้าจะช่วยโลกของข้าเอง จะได้ไม่ต้องเสียใครอีก ฮาวจอแดน ถ้าหากสู้เจ้าจะตาย โลกคือบ้านของข้า ต่อให้ตายข้าก็จะสู้ ขณะบินกลับโลก แหวนพลังได้เตือนถึงภัยอันตราย ฮาวจึงมาที่โรงจอดเครื่องบินของเฟอร์ลิสแอร์ เฮกเตอร์จึงปรากฏตัวออกมา โดยจับแครอเป็นตัวประกัน เขาได้สารภาพกับฮาวว่าแอบชอบแครอมานานแล้ว แต่พอมีแกเป็นตัวเทียบ เธอเลยไม่สนใจฉัน ถ้าฉีดสิ่งนี้ให้แครอ เธอจะกลายเป็นตัวประหลาด แล้วแกก็จะทิ้งเธอไป เฮกเตอร์ถ้านายอยากเป็นเหมือนฉัน เอาแหวนวงนี้ไป แต่ต้องปล่อยตัวแครอห้ามทำร้ายเธอ เขาจึงตอบตกลง แล้วเอาแหวนไป เมื่อสวมแหวนแล้วทำให้เฮกเตอร์สัมผัสได้ถึงพลังมหาศาล เขาจึงปล่อยพลังใส่ฮาว แต่พลังกลับไม่ทำร้ายเขา เพราะแหวนพลังจะไม่ทำร้ายเจ้าของ เฮกเตอร์จึงถูกพลังโจมตีกลับจนได้รับบาดเจ็บฮาวได้ช่วยแครอไว้ทันทำให้ตกลงมาอย่างปลอดภัยส่วนพาราแลกได้บุกมาที่โลกมันได้จัดการเฮกเตอร์ที่ทำงานพลาดดูดกลืนความกลัวจนร่างของเขาเหลือเพียงโครงกระดูกฮาวจึงวิ่งไปเอาแหวนพลังแต่ยังไปไม่ทันถึงก็ถูกพาราแลกจับตัวไป ฮาวจอแดนนี่คือจุดจบของแกข้าจะดูดกลืนพลังของเจ้ามาให้หมดส่วนแครอกำลังหาวิธีช่วยฮาวเธอจึงยิง missile ใส่พาราแลกทำให้เขารอดตายอย่างหวุดหวิดเธอจึงโยนแหวนพลังให้ฮาวเขาจึงแปลงร่างเป็นกรีนแลนเทิร์นแล้วพาแครอหนีไปที่ปลอดภัยแครอผมจะต้องไปหยุดมันอยากให้คุณรออยู่ที่นี่ฮาวคุณต้องสัญญาว่าจะกลับมาอย่างปลอดภัยผมสัญญาจะรีบกลับมาหาคุณส่วนพาราแลกที่กำลังบ้าคลั่งก็ได้ทำลายเมืองจนย่อยยับฮาวจึงเข้าไปจัดการแล้วใช้ทุกอย่างที่มีต่อสู้กับพาราแลกขณะกำลังช่วยผู้รอดชีวิตเขาได้พลาดท่าถูกโจมตีเข้าอย่างแรงพาราแลกจึงพูดว่าอีกไม่นานเจ้าจะต้องตายทุกคนที่แกรักจะต้องตายเพราะเขาแต่ฮาวก็ไม่ได้หวาดกลัวแต่อย่างใดเพราะเขาเชื่อมั่นในกรีนแลนเทิร์นจึงสามารถต้านพลังของพาราแลกได้ฮาวจึงล่อมันออกไปนอกโลกเพื่อหาวิธีฆ่ามันพาราแลกได้ไล่โจมตีอย่างบ้าคลั่งเพื่อหมายเอาชีวิตให้ได้ฮาวจึงบินไปที่ดวงอาทิตย์เพราะคิลวอกเคยสอนว่าหากเข้าใกล้ดวงอาทิตย์ทุกสิ่งจะถูกดูดเข้าไปทำให้พาราแลกพลาดท่าถูกดูดเข้าไปในดวงอาทิตย์ส่วนฮาวได้ใช้เครื่องบินดึงตัวไว้พาราแลกพยายามจะใช้พลังแต่ก็ไม่สามารถใช้ได้เขาจึงใช้หมัดยักษ์ซัดหน้าไปหนึ่งทีทำให้มันถูกดูดเข้าไปจนร่างเผาไหม้กลายเป็นจุนส่วนฮาวได้นอนหมดสติกำลังถูกดวงอาทิตย์ดูดเข้าไปแต่โชคดีที่เหล่าอาจารย์ได้มาช่วยไว้ทันเมื่อได้สติพวกเขาจึงชมฮาวที่สามารถจัดการพาราแลกได้เขาได้พิสูจน์ตัวเองว่าคู่ควรกับกรีนแลนเทิร์นฮาวได้ถูกยกย่องต่อหน้านักรบกรีนแลนเทิร์นเขามีจิตใจที่มุ่งมั่นจึงเอาชนะพาราแลกได้ซีเนสโตรจึงมอบภารกิจให้เขาไปช่วยดาวดวงอื่นจากศัตรู ก่อนไปฮาวจึงบอกลาแครอเพราะเขาต้องไปทำภารกิจที่ดาวอื่นสักพักเลยไม่อยากให้เธอกังวลใจแครอจึงขอให้เขาสัญญาว่าจะกลับมาอย่างปลอดภัยผมสัญญาจะรีบกลับมาหาคุณแล้วทั้งสองก็ได้จูบลากัน ส่วนซินเนสโตรได้ลองสวมแหวนพลังความกลัวทำให้ชุดของเขามีสีเขียวเหลืองแต่ทว่าเขาจะควบคุมพลังใหม่ได้หรือไม่หรือพลังของแหวนอาจควบคุมจิตใจของเขาเหมือนอย่างพาราแลกก็เป็นได้แล้วหนังก็จบเพียงเท่านี้จบแล้วนะครับกับการสปอยเรื่อง Green Lantern ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้กดไลค์และกดติดตามแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ